สวัสดีมากครับวันนี้ขอนำเสนอเหรียญชินราชอินโดจีนปี 2485 นะฮะเหรียญแรก พิมพ์สระจุดครับดูง่ายสบายตาถึงจะสึกอย่างนี้แต่พุทธคุณยังเต็มเปี่ยมนะครับรอยตัดเอกลักษณ์พระแท้เลยนะครับเรามาส่องดูรายละเอียดกันนะเหรียญนี้เป็นพิมพ์สระจุดนะครับเอกลักษณ์เหรียญชินราชอินโดจีนแท้ๆดูง่ายๆดูตรงหูห่วงเนี่ยนะครับ ประกันแท้นะฮะรอยตรงรอยตัดชัดเจนครับเหรียญนี้สภาพอย่างนี้ผมเอา 1,850 ครับพร้อมส่งเหรียญที่2นะครับ ก็สภาพตามรูปครับพุทธคุณท่านยังเต็มเปี่ยมเอาไว้พึ่งพุทธคุณกันนะครับ ด้านข้างรอยตัดดูง่ายครับ ยันอกเราด้านหลังนะนี่สลาจุดครับเหรียญนี้พิมพ์นิยมนะครับหูห่วงดูง่ายสบายตา ประกันแท้ตลอดชีพครับ รอยตัดดูง่ายเหรียญนี้ผมเอาอยู่ที่ 1,800 ถ้วนพร้อมส่ง EMS นะครับ มาดูเหรียญที่3กันเหรียญที่3ก็มีเสน่ห์ในแบบของท่านนะฮะรอยตัดดูง่ายครับ มาส่องดูกันนะครับนี่หูห่วงแท้ดูง่ายสบายตาเหลือเกินครับเป็นพิมพ์สระขีดนะครับ เหรียญนี้สภาพสึกแต่พุทธคุณก็ยังเต็มเปี่ยมผมเอาที่ 1,850 ครับ นะฮะ มาดูเหรียญต่อไปกันครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เขาตัดห่วงนะครับแล้วเขาก็เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังตั้งแต่อดีตกาลเนี่ยตั้งแต่โบราณมาดูนะนี่รอยตัดนะครับ ยังคงเอกลักษณ์ความดูง่ายอยู่นะครับ นี่ฮะ รอยตัดด้านข้างผมเอา 1,100 ครับพร้อมส่ง เอามาดูกันต่อไปเหรียญนี้ไม่รวมงานะฮะไม่รวมงาครับ เลี่ยมพร้อมใช้พร้อมขึ้นคอกันเลยทีเดียวครับสภาพ ถือว่าน่ารักนะฮะ สลาขีดครับเหรียญนี้ครับ ดูง่ายยันอกเราชัดๆประกันแท้ทุกเหรียญนะฮะไม่ต้องห่วงครับนี่หูห่วงดูง่ายๆครับเหรียญนี้ผมเอา 2,000 ถ้วนครับ ไม่รวมงานะครับไม่รวมงา เหรียญนี้ก็ไม่รวมงาอีกเหมือนกันครับ อันนี้เขาก็ตัดหูห่วงเหมือนกันครับแต่สภาพสวยเหรียญนี้พิมพ์นิยมนะฮะสละจุดติดเส้นสายฟ้าครับ นิยมสุดครับเนี่ยดูนะฮะเห็นไหมครับเส้นสายฟ้า เนี่ยครับสละจุดครับผมเหรียญนี้เอา 1,800 ครับผมพร้อมส่ง EMS เหรียญนี้ผมเอา 1,550 สภาพใช้เป็นพิมพ์สละขีดนะครับ แท้ดูง่ายพร้อมใช้ครับ นี่นะฮะสนใจเหรียญไหนก็ลอง ทักกันเข้ามาละกันนะครับ